ยังบ่เป็นอยู่มึง คือว่ามันเป็นเนาะ <laughs> มีแดง โยกย้ายโยกย้ายโยกโยกย้าย เอามันโอโลโอโล มันโอโลโอโลลงมาลีได้มันเห็นนั่นน่ะแห้ง
นี่นะ
เออ
มันไหลใส่กูลงมานะ
อย่าเฮ็ดนะกูอันนี้ ยา นี่น่ะ ลงลงลงมา อย่าเฮ็ด
เป็นเรื่องกันเรื่องทั้งหมด
นี่จะว่ากูยังคือจะได้ มือไหน โอ้ยเดินกว้างๆคือยามาลาดเฮ็ดสนามบอลเล่นะ
แม่นนะเว้ย กินแล้วแล้วก็นอนกองอยู่
อะไร ฮะ เออนี่ข้างนี่มองนี่รถพอดีนี่ สนามบอลเล่มาตีกันนะ
จะรักกันชอบโอ้ยชอบเพลงโอ้ยชอบเพลง ชอบเพลงเลย
รักกันชอบกันด้วยใจ
ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝากฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากหิวให้ลำบากมาฝากทำไม แต่ตอนนี้เป็นไส้เลือด
พาหนูไปหาหมอได้ไหม
เนี่ย
เรื่องเป็นถ่ายคลิป
เหรอ ไป
ก็เลยเป็นถ่ายคลิป มีคนไป
มันได้เนี่ยผัวมันแล้วผัวมันอะไรเมืองมุเจ้า ว่า
เดี๋ยวเริ่มเริ่มพอกดโทรมาเขาอีกเริ่มรู้ได้แล้ว โทรศัพท์เขาพังหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า
จริงๆก็ใช่
โทรหา
โทรศัพท์แล้วเหี่ยอะไรเงี้ยเปล่า
ติดประชุมติดงานด่วนติดอะไรหรือเปล่า
ลองโทรหา
เป็นไปไม่ได้หรอก
โธ่ติดอยู่บ่ล่ะ
ติดประชุม
น่ะที่ครับเอาที่ว่าแล้วกัน
ฮะ
ประชุมติดอะไรหรือเปล่า
เรายากวีอ่ะ เพิ่นก็สิอีหยัง ว่าฉันนี่ก็สิอยากให้กระเบะกระบะ
ติดประชุมมั้ง
แน่
กินแล้วก็พากันนอนเกาะกันอยู่เลย
แม่บ่ต้องเปลี่ยนเรื่องที่หมด ท่านผู้ว่าเปลี่ยนเรื่อง
จักสิเรื่องหยังอีกแล้ว
เรื่องผัว เฮ้ยอันเนี้ยมาทอดหนวดให้ฉันนะ
มึงกูทอดมาแต่มึง ก้อนหน่อยกู
เออคือ อะไรเออ
ใช่ไหม เอาน้องกูนะ
มึงสิลงทุนปานนั้นบ่สิ
มันลาย
<laughs> ใส่มันแล้วแล้วก็บ่เฮ็ดให้มันนะมึงน่ะ
อ่ะเพิ่ม มึงจะนอนเต็งไก่กูนะ
<laughs>
มันง่ายมันยิงมันนอนลายไก่ห่า
สบายจะตายตอนหนวดให้กัน ผู้หญิงเหี้ย หนวด
พวกนางมีความสุขกันเหลือเกิน
มันบ่ได้มีความสุขนะคะมันมีความทุกข์นะมันมันมีหนวดนี่แหละ
กินแล้วแล้วก็พากันนอนถอนหนวดถอนขนค่ะ
เออ สิให้มีเวลาจะเฮ็ดเวียกตลอดบ่คะ
นางเฮ็ดเวียกหลาย
พอเฮ็ดเวียกหลายแล้วจะบ่มีเวลาถอนหนวด
หนวดก็สิฮอดคางแล้วบ่อันฮอดอันคอแล้วบ่เฮ้ย หญ้าเปื่อยอยู่ค่ะ
แน่มึงก็จะแม่นมันบ่จับค่ะ
นี่มึงหนีบเสือนี่
แหน่หลุดเสือ
เสื้อขาวหรือเสื้อหยังเฮ้ยนั่นน่ะ
เสือด่าง
<laughs>
มึงในกล้องก็บ่เห็นได้
แม่นบ่เฮ้ย ไปเบิ่งไปเบิ่งใกล้ๆดูไปบ่เห็นนะ
กล้องโลโลมันก็บ่เห็นเลย
กล้องโลโลก็บ่เห็นนะคะ <laughs> อีเฒ่าก็ยังเห็นอยู่เลยเฮ้ย <laughs> ขนาดกล้องอีเฒ่าฉันยังเห็นอยู่เลยเฮ้ย
โหลดได้อีน้อย ควรพงแต่ก็ ประโยชน์หลายอย่างเลย หนวดมึงก็หยาบแท้
<laughs> ปัญญาจะเลยมันใส่ปุ่นอยู่ปุ่นอยู่กูมือ ใส่ปุ่นกับ
หน้านะกะข้าว่าอาบน้ำแล้วคือมันแท้เอาขี้เถ้ามาใจเลยนะ
<laughs> แม่ใส่ขี้เถ้าถ้ามันจึงแน่นนี่นะ
อันตอนหนวดก็ต้องใส่กีตาร์น้ำน้อย
เบิ้งกระเพรานี่ขี้ดิน
เออขี้ดินนะก็ได้
น่ะจับขาก่อนยังกูเอาขี้ดินท่านะ
<laughs>
น่ะกูจับเด้อสู จับดีขนาด
ฉันก็ใส่แต่เฮิงแล้วนะเฮ้ย กินแล้วก็สิไปทางใดเฮ้ยบัดนี้ต่อเมื่อไผเมื่อมันบ่
เมื่อก็นอนนี่อีกวะ
เอาไปสิเมื่อสิกูย่างเมื่อบ่
อืมเนี่ยอืม
อย่ามาลามันบ่อยก็นอนน้ำเดี๋ยวนี้นั่น มันไหวพอละมากระลายมือเลยคันมึงมาอีกก็สิลายมือก็พอดีกูสิบ่ได้ตำแต่งอีกมันว่า <laughs> แต่ก้าวแล้วนางบ่ได้อยากให้เมื่อเด้อเฮ้ย ซุมื้อนี่เดี๋ยวนางว่าโอ๊ยเดี๋ยว
ตะกี้นั่นตามแต่กันบ่
เออ บ่แต่กินก็อยู่อันมื้อสองมื้ออันเด้เฮ้ยนางกับบ่ทันนั่นน่ะนี่พอละก็มาอยู่หลายมื้อเลยเฮ้ยฉันมาอยู่อีกห้วยสองสามมื้อนางก็สิอด
โอ้ยกินตับแต่
อดกินตำแต่งบ่ได้แล้วนางก็เลยบ่อยากชวนกูนะ แต่ก้าวมันก็อีเฒ่ามึงอย่าเมื่อเด้อแหละ มื้อนี้เพิ่นก็สิคล้องโอ้ยเมื่อใดอีพอละสิเมื่อเด้สิว่าแล้วเนาะ
ไปตับอยู่ห้องน้ำผม
มันก็บ่แซ่บคือตับในห้องนอนนางว่า
ไปเล่นท่าบ่
มีขี่อยู่
<laughs>
ต่ำแต่ไปน้ำขี่ไปพ่อ
มันบ่แซ่บนางว่า
เบิ่งเนี่ยเฮ้ย เบิ่งนะ
อยากเบิ่งอีหยังโลกหนูดู
เออน่ะ
โลกโลกหนวดนี่ มีความหมายนะคะตอบความเห็นไปหน่อย
เออมีความหมาย